สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง JK Review ช่องที่เรานำเสนอรีวิวเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า เครื่องจักรทางทหารหรือระบบขนส่งแห่งอนาคต และวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูสิ่งที่หลายคนเฝ้ารอ และอาจกลายเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกใบนี้ไปตลอดกาล นั่นคือ Hyperloop Alpha รุ่นปี 2025 ซึ่งถือเป็นเวอร์ชันที่พัฒนาอย่างเต็มรูปแบบและเตรียมพร้อมใช้งานในหลายประเทศทั่วโลก เมื่อพูดถึง Hyperloop หลายคนอาจนึกถึงภาพแคปซูลลอยอยู่ในท่อสุญญากาศด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ สิ่งนี้ไม่ใช่แค่จินตนาการอีกต่อไป เพราะในปี 2025 Hyperloop Alpha ได้กลายเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริง ด้วยการวิ่งด้วยความเร็วเฉลี่ย 900 ถึง 1,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Hyperloop Alpha จึงสามารถแทนที่การเดินทางด้วยเครื่องบินระหว่างเมืองได้ในหลายพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่ทำให้ระบบนี้เป็นไปได้คือโครงสร้างท่อขนาดใหญ่ที่มีแรงดันต่ำใกล้เคียงกับสุญญากาศ ซึ่งช่วยลดแรงต้านอากาศให้เกือบเป็นศูนย์ ขณะที่แคปซูลโดยสารจะลอยอยู่เหนือลู่วิ่งด้วยเทคโนโลยีแม่เหล็กไฟฟ้าแบบเลวิเทชันที่ช่วยให้การเคลื่อนไหวไม่มีแรงเสียดทานเหมือนล้อบนถนน นอกจากนี้ระบบควบคุมการเดินทางภายในยังใช้ AI และเซ็นเซอร์หลายระดับในการควบคุมความเร็ว การเบรกและการหลีกเลี่ยงปัญหาทางเทคนิคแบบเรียลไทม์ ตัวแคปซูลโดยสารของ Hyperloop Alpha 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตัวแคปซูลสร้างด้วยวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาและทนทานต่อแรงดันสูง เช่นคาร์บอนไฟเบอร์เกรดอากาศยานและด้านในได้รับการตกแต่งอย่างทันสมัย ใช้ที่นั่งแบบ ergonomic ที่สามารถปรับเอนเต็มที่พร้อมระบบปรับอากาศที่ตอบสนองต่ออุณหภูมิร่างกายผู้โดยสารแบบอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบไฟ ambient light ที่เปลี่ยนตามสภาพอารมณ์ เช่นผ่อนคลายในช่วงกลางคืน หรือกระตุ้นความตื่นตัวในช่วงกลางวัน และแน่นอนว่ามีหน้าจอสัมผัสส่วนตัวที่รองรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ส่วนตัว เช่นสมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต Hyperloop Alpha ยังมีระบบความปลอดภัยหลายชั้น เช่นระบบเบรกแม่เหล็กไฟฟ้าที่สามารถหยุดแคปซูลในกรณีฉุกเฉินภายในไม่กี่วินาที ระบบตรวจจับแรงสั่นสะเทือนระบบควบคุมแรงดันและระบบติดต่อกับศูนย์ควบคุมแบบเรียลไทม์ตลอดการเดินทางทำให้ผู้โดยสารมั่นใจได้ว่าการเดินทางด้วย Hyperloop นั้นปลอดภัยไม่น้อยไปกว่าการขึ้นเครื่องบิน ในด้านพลังงาน Hyperloop Alpha ใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานหลัก โดยติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไว้บนท่อทางเดินตลอดระยะทาง พร้อมระบบกักเก็บพลังงานในแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดใหญ่ และยังมีเทคโนโลยีการรีไซเคิลพลังงานจากการเบรก เช่นเดียวกับระบบ Regenerative Braking ที่ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่สิ่งนี้ทำให้ระบบ Hyperloop มี carbon footprint ต่ำและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่าการเดินทางรูปแบบอื่น เทคโนโลยีการสร้างท่อทางเดินของ Hyperloop ในปี 2025 ได้พัฒนาอย่างมาก โดยเน้นการติดตั้งแบบ modular ทำให้สามารถสร้างทางเดินได้เร็วขึ้น ใช้แรงงานน้อยลงและลดต้นทุนรวมทั้งระยะเวลาในการก่อสร้าง ตัวท่อถูกออกแบบให้ทนต่อแผ่นดินไหว ลมแรงและการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิในระดับสูง โดยใช้วัสดุที่ทนทานเช่นเหล็กกล้ารีดพิเศษผสมกับคาร์บอนคอมโพสิต และมีระบบรองรับแรงสั่นสะเทือนในทุกจุด ด้านเครือข่ายเส้นทาง Hyperloop Alpha กำลังเปิดใช้งานแล้วในบางประเทศ เช่นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จีนและบางรัฐในสหรัฐอเมริกา โดยเส้นทางเชื่อมต่อเมืองใหญ่เช่นจากดูไบไปอาบูดาบี หรือจากลอสแอนเจลิสไปซานฟรานซิสโก ใช้เวลาเดินทางเพียง 10-30 นาทีเทียบกับการเดินทางด้วยเครื่องบินหรือรถไฟที่อาจใช้เวลาหลายชั่วโมง และคาดว่าภายในปี 2027 จะเริ่มขยายไปสู่ภูมิภาคอาเซียนและยุโรป Hyperloop Alpha ยังรองรับการขนส่งสินค้าในลักษณะ Fleet System โดยมีแคปซูลขนาดใหญ่พิเศษสำหรับขนส่งสิ่งของที่ต้องการความเร็วและความปลอดภัยสูง เช่นชิ้นส่วนอุตสาหกรรมอุปกรณ์การแพทย์และสินค้าสดใหม่ด้วยความเร็วที่สูงและไม่ต้องกังวลเรื่องการกระแทกระหว่างทาง การขนส่งแบบนี้จะพลิกโฉมอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ทั่วโลก อีกหนึ่งความน่าสนใจคือการเชื่อมต่อ Hyperloop Alpha เข้ากับระบบ Smart City ในหลายเมืองเช่นการรวมระบบกับรถไฟฟ้ารถไร้คนขับหรือรถ EV ทำให้ผู้โดยสารสามารถเดินทางแบบไร้รอยต่อจากบ้านไปถึงจุดหมายปลายทางโดยไม่ต้องใช้รถยนต์ส่วนตัว และยังสามารถใช้แอปพลิเคชันบนมือถือเพื่อจองที่นั่ง ติดตามการเดินทาง และจัดการการชำระเงินได้อย่างครบวงจร ถึงแม้จะยังมีข้อจำกัดด้านต้นทุนการผลิตและความท้าทายทางวิศวกรรม Hyperloop Alpha 2025 ได้แสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีนี้มีความเป็นไปได้จริง และกำลังเข้าสู่ตลาดอย่างรวดเร็ว หลายประเทศกำลังลงทุนในระบบโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับ Hyperloop และหลายบริษัทเอกชนกำลังแข่งขันกันพัฒนาเทคโนโลยีให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเร็ว ความปลอดภัยหรือความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับแต่ละภูมิภาค Hyperloop Alpha คือก้าวสำคัญของมนุษยชาติในการพัฒนาระบบขนส่งที่รวดเร็ว ประหยัดพลังงานและปลอดภัยและเป็นตัวอย่างที่ดีขององค์การบูรณาการเทคโนโลยีหลายด้านเข้าด้วยกัน เช่น วิศวกรรมโยธาวิศวกรรมไฟฟ้าปัญญาประดิษฐ์การออกแบบอุตสาหกรรม และการวางระบบเมืองอัจฉริยะ หากคุณตื่นเต้นกับอนาคตของการเดินทางเหมือนกับเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง JK Review ของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาเทคโนโลยีล้ำสมัยแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ